สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ IKEA เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันก่อน
You can get a Enjoy your shopping and have a nice day. Thank you.
วันนี้เราก็จะมาซื้อต้นสนสดกันที่ IKEA นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเลือกข้างล่างว่ามีกี่ต้นให้เลือก นี่มีตัวอย่างอยู่ตรงนี้ นี่มี display โชว์ ปึ้ง ชีชา Lion King ตรงนี้ก็เป็นคริสต์มาส นี่ ตรงนี้ก็เป็นคริสต์มาส ตรงนี้น่ารักจังเลย สำหรับในส่วนของต้นสนก็จะอยู่ที่โกดังข้างล่างสุดของ IKEA อยู่ตรงนี้ เราจะเดินไปดู นี่ celebrate สุดๆ นี่ก็จะเป็นต้นที่เรามาซื้อกัน ถ้าต้นสูง 2 เมตรก็จะอยู่ที่ 2,390 บาท แล้วก็อีกไซส์หนึ่งก็เป็น 1.6 เมตร 1,990 นี่ ได้ไหม เมื่อกี้พนักงานบอกว่าซื้อต้นคริสต์มาสสดแล้วได้ gift card 1,000 บาท เดี๋ยวเรามานั่งรอ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เราจะยัดใส่ท้ายรถกลับบ้าน กลับมาถึงบ้านแล้ว เราก็ต้องเอา ต้นสนของเรา มาตัดตรงปลายตรงนี้ออกก่อน จะได้ไปตั้งที่ฐานได้ นี่ ก็จะ แบบนี้เลย นี่ นี่ ตัวอะไรมาให้กำลังใจ อันนี้คือสิ่งที่ต้องมีก็คือ ฐานตั้งรองต้นสน เราซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้มีประกาศในหน้าเว็บว่าของหมดแล้วจ้า นี่โชคดีที่มีอันเดิมอยู่ ก็เลยไม่ต้องซื้อ นี่มีตัวป่วนมาแล้ว ประกอบเสร็จแล้วก็จะ ประมาณนี้ แล้วเราก็เอา ต้นสนมาใส่ลงไป แล้วก็หมุนล็อกไว้ให้แน่น หลังจากตั้งลงฐานเสร็จก็จะ เป็นแบบนี้เลย ใบก็จะร่วงฉ่ำๆด้านล่างตรงนี้ก็จะเอาไว้ใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำแข็ง ให้รอบๆเลย นี่ นี่ หลังจากตัดตะข่ายก็จะเป็น แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาติดไฟที่ต้นกัน เดี๋ยวลองก่อนมัน โอเค ยังได้อยู่ โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะลองเปิดไฟดู นี่ เหลือดาว เย้ ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสปีนี้ของเรา ส่วนนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าเจ้าของตัวจริง ดู ทางนู้น แนว
So kiss me.